ศูนย์บริการประชาชนจัดทีมแพทย์พยาบาลเข้าประจำศูนย์เพื่อช่วยเหลือประชาชนได้ทันทีกรณีเกิดเหตุไม่คาดฝันเหมือนการเผาตัวเองของนางสังเวียนเมื่อวานนี้ล่าสุดรู้สึกตัวแล้วแพทย์เตรียมผ่าตัดแผลไฟไหม้ด้านนายกรัฐมนตรีสั่งช่วยเหลือเต็มที่และรายงานให้ทราบขณะไปประชุมผู้นำเอเชียยุโรป ตำรวจภูธรขอนแก่นออกหมายจับนางคณิษฐาติลาจันทร์เจ้าของบ่อนการพนันที่อำเภอหนองเรือและออกหมายเรียกห้านักพนันมาให้ปากคำส่วน
ตอนนี้ตอนนี้ยึด บุคคลใน
หนีอะไรต่างๆไม่ส่งพยานอะไรอย่างเงี้ยมันก็
ผลการสอบสวนข้อเท็จจริงกรณีความขัดแย้งระหว่างตำรวจกับทหารที่เข้าไปจับกุมนักพนันเสร็จสิ้นแล้วเป็นการเข้าใจผิดของทั้งสองฝ่าย
การ อ้างว่าคนนอกพื้นที่อันนี้คือวันนี้
เกิดเหตุรถไฟฟ้าใต้ดินขัดข้องเช้าวันนี้ขณะเคลื่อนขบวนเข้าเทียบสถานีห้วยขวางผู้โดยสารรายหนึ่งเผยรถเกิดการกระตุกไปข้างหน้าสองครั้งทำให้ผู้โดยสารเซไปทั้งขบวนแต่ไม่มีผู้รับบาดเจ็บก่อนจะให้ผู้โดยสารลงจากขบวนเกิดความล่าช้าในระบบการเดินรถประมาณสิบนาที สำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น รายงานเมื่อสักครู่ว่าพยาบาลในรัฐเท็กซัสขู่จะผละงานประท้วงความบกพร่องในการดูแลผู้ป่วยอีโบลาจนทำให้พยาบาลนั้นติดเชื้อเป็นรายที่สอง